สวัสดีครับทุกๆคนครับ ได้เวลาความซ่าของผมโดจิ๊กโก๋ยามดึกแล้วนะครับ ทาง YouTube ของ Smile Radio Facebook ของ Smile Radio แล้วก็ Facebook ของจิ๊กโก๋ยามดึกนะครับ เราจะเจอกันเป็นประจำนะฮะ ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์สามทุ่มนะฮะ มาแบบแห้งบ้าง สดบ้างนะครับ แล้วก็สั้นบ้างยาวบ้างก็ตามแต่ความเหมาะสมนะครับ คุณที่ติดตามกันอยู่ก็บอกมาด้วยก็แล้วกันนะฮะว่าผลการรับชมนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ แล้วก็ช่วยแสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วยก็แล้วกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆที่คุณติดตามจากรายการจิ๊กโก๋ยามดึกของเรานะฮะ ช่วยบอกกันเข้ามานะครับ ทางช่องทางความคิดเห็นนั่นเองนะฮะ ในค่ำคืนวันนี้ผมมีเรื่องราวที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าผมเองได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดปัตตานีนะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะฮะ คือปัตตานีเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่อาจจะเคยได้ไปบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะแบบไปเดินซอกแซกหรือว่าแบบได้เวลาในการที่จะเยี่ยมชมแบบละเมียดสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมานะฮะ มีโอกาสได้ไปแบบดูนู่นดูนี่นั่งเพลินๆ มีคนมาเล่าเรื่องต่างๆนานาให้ได้ฟังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยได้สัมผัสบรรยากาศบางสิ่งบางอย่างมานะครับ ผนวกกับ เคยได้ดูรายการของพี่ป๊อปปองกูลทางปองกูล ยี่สิบสี่ นะฮะ อย่างที่เคยเล่าไปว่าพี่ป๊อปเนี่ยเขาเคยไปทำรายการที่จังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วผมนั่งดูนะฮะ แล้วก็ตอนที่ไปปัตตานีเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเดินตามร่องรอยที่พี่ป๊อปเขาไปถ่ายทำเอาไว้ แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้อาจจะหยิบยกมาแบบว่าเป็นพระเอกซะหน่อยในจังหวัดปัตตานีนะครับ คือผมว่าก็เป็นเมืองที่น่ารักทีเดียวนะ เป็นเมืองที่น่ารัก แล้วก็มีคาเฟ่ มีเอ่ออาหารที่ที่ดีที่ผมเคยไปเจอเจอเนี่ยนะฮะ ก็คือมีคราฟต์โซดานะฮะ ผลิตแล้วก็จำหน่ายในปัตตานีด้วย คือจริงๆแล้วคราฟต์โซดาเนี่ย โอเค อาจจะมีหลากหลายเจ้านะครับ อย่างของเพื่อนผมเนี่ย เขาก็ทำคราฟต์โซดาในชื่อหัวหิน บางแสน อะไรเงี้ยนะ มีทั้งชื่อหัวหินแล้วก็บางแสน แต่ว่าที่ปัตตานีเนี่ยเขาก็มีคราฟต์โซดาของเขาเช่นกันนะฮะ ก็จะมีรสนู้นรสนี้นะครับ ผมก็ได้ไปลองชิมมาบ้างเหมือนกัน แต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งนะฮะที่มีคนแนะนำแล้วผมก็ได้มีโอกาสได้ไปนะฮะ นั่นคือ โรงปี๊บฮะ ซึ่งก็ต้องขอเล่าก่อนว่าอ่ะชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าโรงปี๊บนะฮะ แปลว่าก่อนหน้าที่มันจะมาเป็นคาเฟ่เนี่ยนะฮะ มันเคยเป็นโรงปี๊บมาก่อนนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้ไป เดี๋ยวจะมีภาพของโรงปี๊บเนี่ยมา ให้ได้ชมกันด้วยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยก็ขอเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าผมได้มีโอกาสไปเจอเจอกับคนที่ทำโรงปี๊บนี้นะฮะอันเนื่องมาจากว่าก็น่าจะเป็นรุ่นหลานแล้วล่ะนะฮะคือเขาบอกว่าตั้งแต่รุ่นอาม่าเลยเนี่ยนะฮะอาม่าเนี่ยทำโรงปี๊บแล้วก็ทำไปทำไปเนี่ยมันก็เหมือนกับก็ธุรกิจก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะฮะก็มีการหยุดไปเหมือนกันนะครับแล้วก็มีมีไปทำเป็นแบบพยายามให้เป็นรังนกนางแอ่นเพื่อที่จะเอารังนกมาขายเดี๋ยวจะได้เห็นว่ามันจะมีภาพบางส่วนที่ผนังของเขาเนี่ยมีน้ำไหลลงมามีน้ำไหลลงมานะฮะอันนั้นเนี่ยคือเป็นความตั้งใจตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นแบบการตกแต่งของเขาให้มีน้ำไหลลงมาที่ผนังเขาบอกว่าเปล่าอันเนี้ยตอนที่หยุดโรงปี๊บไปแล้วอ่ะหยุดการทำปี๊บไปแล้วเนี่ยเคยที่จะทำแบบเป็นรังนกนางแอ่นให้นกนางแอ่นเนี่ยมันเข้ามาอยู่นะฮะก็เลยต้องสร้างบรรยากาศมีน้ำไหล ที่ฝาผนังประมาณแบบนั้นนะฮะแต่ก็ทำไปได้ไม่เท่าไหร่นะฮะก็ผลปรากฏว่ามันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะฮะอันนี้น่าจะเป็นรุ่นคุณพ่อนะฮะตามที่ เจ้าของร้านเขาบอกนะฮะเป็นรุ่นคุณพ่อนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยรุ่นลูกก็เลยบอกว่าขออนุญาตมาแบบรีโนเวทนะครับแล้วก็มาทำเป็นคาเฟ่นะฮะซึ่งก็มีทั้งกาแฟขนมอาหารเพียบพร้อมนะฮะคือไปที่เดียวเนี่ยอิ่มหนำสำราญได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า รุ่นคุณพ่อเนี่ย เป็นคนที่ ชอบเล่นของเก่านะฮะชอบเล่นของเก่าเพราะนั้นเนี่ยไอ้ของที่มาประดับในร้านเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเก่าด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลาก หลากหลายสิ่งนะฮะที่อยู่ในโรงปี๊บนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูก็แล้วกันนะฮะอ่ะไปชมกันเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมไปเก็บภาพมาให้ทุกๆคนนั้นได้ชมไปพร้อมๆกันนะฮะนี่ฮะ นี่คือ โรงปี๊บที่จังหวัดปัตตานีนะฮะนี่คือหน้าร้านเลยจะมีรถคันนี้นะฮะจอดอยู่นะครับและนี่คือหน้าร้านนะฮะนี่เข้าไปนี่นี่คือทางเข้านะฮะ ทางเข้าจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะเล็กๆเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดินเข้าไปตอนแรกผมว่าโหมันจะเดินลึกขนาดไหนเนี่ยเนี่ยพอเข้าไปก็จะ เริ่ม ใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะนี่ยังใช้ตะเกียงอย่างนี้อยู่เลยนะฮะแล้วก็จะเห็นนะฮะ มีภาพวาดมีของเก่าเนี่ย เริ่มจะเห็นแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็จะเป็นด้านในของโรงปี๊บแหละที่เขามารีโนเวทเพื่อทำคาเฟ่นะครับ แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยฮะที่ผมบอกว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลอยู่ที่ผนังนะฮะซึ่งมันมีช่วงหนึ่งที่เขาทำเอาไว้เพื่อที่จะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอหยุดตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งก่อนนะฮะอ่างั้นงั้นขอย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะฮะอย่างที่เห็นกันนะครับว่าเนี่ยฮะคือผนังเนี่ยจะมีน้ำไหลลงมาและอย่างที่เขาบอกไว้นะครับว่าช่วงหนึ่งที่เขาพยายามจะทำแบบให้นกนางแอ่นเนี่ยมันมาอยู่ในในนี้นะฮะแล้วก็เพื่อที่จะเอ่อเรียกว่าเก็บรังนกขายนะครับแต่ว่าทำไปแล้วมันไม่ work นะครับก็เลยยังคงเหลือความเป็นน้ำไหลที่ฝาผนังอยู่นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถ้าใครไปที่ร้านโรงปี๊บในจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็จะเห็นนะครับอ่ามาดูกันต่อนะแล้วก็เนี่ยฮะจะเห็นการตกแต่งด้วยไม้นะอ่าและนี่ฮะนี่คือสมัยตอนที่อาม่ายังทำโรงปี๊บนะครับก็ยังเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเอาไว้นะฮะนี่คือที่มาของชื่อโรงปี๊บเนี่ยแหละฮะเพราะว่าเป็นตั้งแต่สมัยรุ่นอาม่าฮะที่ทำปี๊บขายนะฮะนี่ก็เครื่องไม้เครื่องมือเขายังเก็บเอาไว้นะฮะแล้วก็ยังคงเรียกว่า <laughs> มีประวัติศาสตร์ที่จะเล่าต่อกันได้ด้วยนะฮะนี่ก็อยู่ในร้านเดียวกันเลยนะครับนี่ฮะเครื่องไม้เครื่องมือยังอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะเขายังเก็บเอาไว้แล้วก็ยังมีงานศิลปะนะฮะอ่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นขอไหนๆเห็นงานศิลปะแล้วคือที่ปัตตานีเนี่ยถ้าคุณลองมีโอกาสได้เดินเล่นนะฮะในตัวเมืองนะผมว่าจะเห็นงานศิลปะต่างๆนานาที่อยู่ตามฝาผนังบ้างหรืออยู่ตามสถานที่ต่างๆบ้างอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่ละเมียดดีนะฮะละเมียดแบบเพลินๆชิลๆดีน่ารักดีมีแม่น้ำมีเรือตังเกมีเรือประมงอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันก็แบบเป็นบรรยากาศที่ที่ดีทีเดียวสำหรับปัตตานีนะผมว่าเป็นเป็นเมืองที่น่ารักน่ารักนะฮะอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับที่โรงปี๊บเนี่ยคุณพ่อเป็นคนชอบเล่นของเก่านะฮะเขาก็เลยมีของเก่านะฮะที่เก็บสะสมเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะฮะนี่ผมเผอิญว่าได้มีโอกาสเข้าไปผมปรากฏเขาเก็บไอ้เครื่องฉายหนังกลางแปลงเอาไว้นะฮะเก็บฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนี่นะฮะเดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะว่าไอ้เครื่องฉายหนังกลางแปลงแบบนี้นะหรืออาจจะอยู่ในโรงหนังเนี่ยได้ซ้ำไปยังมีนะนี่ก็เขาทำเป็นแบบโรงหนังเล็กๆนะฮะซึ่งนี้ก็อยู่ในส่วนหนึ่งของโรงปี๊บนะฮะแต่เห็นได้ข่าวเหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ได้เปิดประจำอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครแบบอยากจะ จองพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ได้เช่นกันนะฮะแล้วจะเก็บของเก่าๆเอาไว้นี่ ยังมีแบบที่โหลดฟิล์มที่กรอฟิล์ม แบบ ดั้งเดิมมากๆเลย นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของโรงปี๊บที่มีโอกาสได้ไปเห็นนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ยังมีฟิล์มหนังเก่าๆแล้วก็เนี่ยเขาฉายให้ดู <laughs> นะฮะแล้วก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกนะฮะเดี๋ยวจะได้เห็นว่าเขา เก็บของอะไรเอาไว้อีกนี่แม้กระทั่งตู้เพลงแต่ว่านี่ตู้เพลงแบบเป็นแผ่นซีดีแล้วนะนี่ อันนี้ผมไม่แน่อ่าตู้โกอันนี้เราเข้าใจได้ใช่ไหมฮะ อ่า แล้วก็เนี่ยฮะ พวกของต่างๆนานา เนี่ย วิทยุเอ่ย เก้าอี้โต๊ะอะไรต่างๆนะฮะแต่มันมีอันนึงที่ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อคุณเรียกอะไรกัน นะฮะอันเนี้ย อันนี้ผมว่า ผมเรียกตู้ชิ่งมั้งสมัยก่อนผมจำได้เด็กๆเนี่ยก็อยากเล่นตู้ชิ่งนะประมาณแบบนี้นะถ้าถ้าผมพูดแล้วมันไม่เหมือนกับที่คุณเข้าใจหรือว่าคุณรู้มาเนี่ยบอกกันด้วยละกันแต่ผมจำได้ว่ามันสำหรับเราเราเรียกว่าตู้ชิ่งอะแล้วเราก็ชอบไปเล่นมันประมาณแบบนี้นะอ่าส่วนไอ้ ตู้เพลงเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตู้เพลงที่เอ่อถือว่ามาถึงสมัยใหม่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแผ่นเสียงแบบเก่าแล้วนะฮะอันนี้มันเป็นตู้เพลงที่แบบเป็น ซีดีแล้วนะฮะนี่อันนี้นะเขาก็เก็บเอาไว้เหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าอยู่ใน ส่วนหนึ่งนะฮะของโรงปี๊บในจังหวัดปัตตานีใครที่ไปนะฮะนอกจากจะได้ ทานขนมอร่อยอาหารอร่อยนะฮะได้นั่งชิลๆแล้วเนี่ยนะฮะสัมผัสบรรยากาศก็ลองไปอยู่ในส่วนหน้าอันนี้คือจะอยู่ตรงด้านหน้านะฮะก่อนก่อนที่จะเข้าประตูเล็กๆอ่ะที่ผมบอกว่ามันเป็นทางเดินเล็กๆอ่ะอ่าอันเนี้ยจะอยู่ทางด้านขวามือเลยนะฮะตรงที่เมื่อกี้ถ้าใครเห็นตั้งแต่ต้นนะฮะจะเห็นไอ้รถจอดอยู่ตรงนั้นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นด้านหน้าของโรงปี๊บนั่นเองของจังหวัดปัตตานีนะก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำบอกกล่าวกันเผื่อใครมีโอกาสได้ไปที่จังหวัดปัตตานีนะครับ และก็แน่นอน ถ้าไปถึงปัตตานีแล้วเนี่ยการเดินทางที่มันควรจะเป็นนะก็คือว่าเราจะต้องมาขึ้นเครื่องที่หาดใหญ่นะฮะคือผมเนี่ยก็ตอนที่ไปตอนนั้นก็คือนั่งเครื่องไปลงหาดใหญ่นะครับแล้วก็นั่งรถต่อไปที่ปัตตานีนะครับเวลาขากลับก็เช่นกันก็ นั่งรถจากปัตตานีกลับมาแล้วก็มาขึ้นเครื่องที่หาดใหญ่นะครับแต่ว่าพอ จะเข้าหาดใหญ่ปุ๊บเนี่ยคนที่ไปด้วยก็บอกว่าเฮ้ยพี่ แหมเข้าหาดใหญ่แล้วหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมบอกว่า อืมก็ได้ก็ได้นะฮะแต่ว่าข้อสำคัญคือเขากลับมาถามผมว่า แล้วพี่มีอะไรแนะนำไหม <laughs> ผมก็เอาแล้วสิ เราก็ไม่ค่อยได้ไปหาดใหญ่นะครับ แต่ว่าเผอิญเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยนะฮะ มีโอกาสได้ไปที่หาดใหญ่ แล้วก็ไปเจอเจอกับพี่คนหนึ่ง ก็คือเป็นพี่ที่เขาเป็นนักวิ่งนะฮะ ชื่อพี่หมูนะฮะ พี่ พี่หมูเนี่ยก็เป็นคนกรุงเทพ แต่ว่าไปแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่หาดใหญ่นะฮะ ไปเป็นเขยที่หาดใหญ่ ก็เลยใช้ชีวิตอยู่ที่หาดใหญ่นั่นเลยนะฮะ พี่หมูก็ถือว่าตอนนี้เป็นคนพื้นที่ไปละนะฮะ แล้วก็เป็นนักวิ่งนะครับ ตอนที่ผมไปทำงานตอนนั้นเนี่ย แกก็เลยแบบว่ามาช่วยดูแลนะฮะ ต้องขอขอบคุณพี่หมูที่พาไปแนะนำให้รู้จักร้านร้านหนึ่ง ซึ่งผมก็ถือว่าโดนใจมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านที่อยู่ในตัวเมืองหาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็คือร้านโกตี๋ อ่า ร้านโกตี๋ขายอะไร ร้านโกตี๋ขายข้าวมันไก่นะฮะ มีข้าวมันไก่ที่แบบมาแล้วแบบมีน้ำซอสราดนะฮะ อันนี้ถ้าแบบสั่งมาแบบไก่จานเพียวๆมาเลย แล้วก็สั่งข้าวเอานะฮะ ร้านโกตี๋ขายบักกุเต๋ฮะ ซึ่งโอเค อันนี้เราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรว่า เฮ้ย ก็บักกุเต๋นี่หว่า เป็นแบบบักกุเต๋สิงคโปร์อะไรประมาณแบบนี้นะฮะ แต่เมนูที่พี่หมูแนะนำบอกพี่ ปกติพี่กินบักกุเต๋ต้องแบบมีน้ำร้อนๆใช่ไหม แต่ร้านโกตี๋เนี่ยมีบักกุเต๋แห้ง ผมว่าฮะ ไม่เคยกินบักกุเต๋แห้งนะฮะ ก็เลยแบบต้องสั่งบักกุเต๋แห้งนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูนะฮะ นั่นก็คือหมูผัดพริกกระเทียม ซึ่งอันนี้ผมว่าเด็ดมากๆ คือวันนั้นเนี่ยที่ได้ไปลองครั้งแรกนะฮะ ก็คือทั้งข้าวมันไก่นะฮะ ทั้งบักกุเตแห้ง และก็รวมไปถึงหมูผัดพริกกระเทียม โอ้โห สามเมนูนี่มันถือว่าลงตัวมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะให้คุณนั้นได้ลองดูภาพด้วยฮะ ว่าร้านโกตี๋โอชา นี่ ถ้าชื่อเต็มๆคือโกตี๋โอชา นะครับ อยู่ในตัวเมืองหาดใหญ่นะฮะ นี่ นี่คือเขากำลังทำบักกุเตแห้งนะฮะ มา บักกุเตแห้งจะเป็นอย่างนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหยิบภาพให้ดูหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ กลับมา ขออภัย ขออภัย นะฮะ อ่ะ โกตี๋โอชา นะครับ นี่ เขาทำบักกุเตแห้ง อย่างนี้ นะฮะ พอทำเสร็จแล้วมันจะออกมาแบบนี้ นี่ อ่ะ แล้วเมื่อเปรียบเทียบกัน ระหว่างบักกุเตแบบที่เราเคยทานกันนะฮะ ที่ไม่แห้งเนี่ยนะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบทางด้านบนใช่ไหม ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นบักกุเตแห้งนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนี่ฮะ โอ้โห เขาจะมีแบบซี่โครงหมูอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานามีปลาหมึกอะไรเงี้ยเข้าไปด้วย นี่ และนี่คือจะบอกว่า หมูกรอบ ผัดพริกกระเทียม อื้อหือ อันนี้นี่ บอกเลยฮะ ไปต้องสั่ง ไปต้องสั่งนะฮะ เมนูนี้นะ หมูกรอบ อาจจะไม่ อาจจะไม่ใช่หมูกรอบก็ได้นะ เออ แต่ว่า มันก็จะหมูสามชั้นหน่อย แล้วก็ผัดพริกกับกระเทียมนะฮะ ถือว่า เป็นเมนูที่เด็ดมากนะฮะ คือถ้าไปโกตี๋โอชา คุณได้ลองสามเมนูนี้นะ ข้าวมันไก่นะครับ บะกุเตแห้งนะครับ แล้วก็หมูผัดพริกกระเทียม อันเนี้ยผมว่าคุณจะแบบฟิน แล้วก็กลับมาอย่างแบบมีความสุขมากๆ วันนั้นตอนที่กลับมาจากปัตตานีแล้วน้องแนะนำว่า เฮ้ยพี่กินที่ไหนดี ผมก็เลยบอกว่าพาไปที่ ที่โกตี๋โอชาเนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็แหม ผมเองยอมรับเลยฮะว่า มีความสุขในการ ได้ทานแล้วก็กลับมากรุงเทพอย่างมีความสุขมากๆเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ได้มีโอกาสไปทั้งปัตตานีและก็หาดใหญ่นะฮะ เผื่อว่าใครจะเดินทางไปแถวๆนั้นมีโอกาสก็ลองไปสัมผัสดูก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เลยนำมาฝากกับทุกๆคนนะครับ ในรายการจิ๊กโก๋ยามดึกของเรานะครับ มีสิ่งใดอยากจะแนะนำอยากจะบอกกล่าวกันก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ผ่านทางช่องทางความคิดเห็นนะฮะ ไม่ว่าคุณจะติดตามผ่านทาง YouTube ของ Smile Radio Facebook ของ Smile Radio หรือว่า Facebook ของจิ๊กโก๋ยามดึกก็ตามนะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ฮะที่จะนำมาฝากกัน นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาจะเจอกันใหม่แน่นอนนะฮะ สามทุ่มเป็นต้นไป สั้นบ้างยาวบ้าง สดบ้างแห้งบ้าง อย่าลืมนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ